เป็นศิลปินที่เป็นทั้งนักคิด นักเขียน นักร้องสำหรับภักดี ลายไทย ศิลปินน้องใหม่ของสังกัดลายไทยเรคคอร์ดค่ะ ที่ล่าสุดปล่อยซิงเกิลว่างคักเนาะเป็นแนวโฟล์คซองอีสานออกมาให้แฟนๆได้ฟังกัน เราไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงเพลงนี้และแนวเพลงนี้ของเขากันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมภักดี ลายไทยครับ จากค่ายลายไทยเรคคอร์ดครับผม ซิงเกิลใหม่ว่างคักเนาะ ชื่อเพลงว่างคักเนาะครับ ว่างคักเนาะก็ถ้าแปลเป็นไทยกลางก็ว่างเนาะ ว่างนักได้ไงนะฮะ ได้แรงบันดาลใจจากโซเชียลนี่แหละครับ Facebook LINE ก็มีการแชทมาหยอดกัน แล้วก็หายไป เราแชทกลับไปก็อ่านแต่ไม่ตอบอย่างเงี้ย มันก็เลยอ๋อว่างใช่ไหมเนี่ยมาล้อเล่นกับความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ย เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาครับ สไตล์โฟล์คซองครับ โฟล์คซองอีสานครับ คล้ายๆกับโฟล์คคำเมืองจรัลมโนเพ็ชร เพียงแต่เป็นภาษาอีสานแล้วก็ท่วงทำนองก็จะ เร็วขึ้นมานิดนึงครับผม สะบัดไหล่โยกไหล่ได้เบาๆ
เราได้แนวความคิดนี้มาจากไหนเพราะอินดี้ตอนนี้คือจะแบบล็อกล็อกหน่อยอะไรเงี้ยเออแล้วเราทำไมแหวกมาอะไรเงี้ย
ใช่ถาโถมมาก โดยตัวตนเราชอบแนวเพลงละมุนละไมครับผม ผมเป็นนักแต่งเพลงมาก่อน ก็จะแต่งแต่แนวแบบ แนวเนี้ย พอมีโอกาสได้มา ทำเพลงของตัวเองก็ นั่นแหละผสมผสานระหว่าง แนวแบบละมุนละไมเข้ากับ พื้นถิ่นภาษาอีสานครับผม
เห็นว่าเคยทำเพลงให้กับรายการทีวีมาก่อน
ใช่ครับ ให้ รายการทุ่งแสงตะวัน แต่งเพลงประกอบทุ่งแสงตะวันครับ เมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักเขียนเป็นกวี เขียนหนังสือมาก่อน หนังสือก็ทำให้มาเจอพี่จุ้ย แล้วพี่จุ้ยก็พาเข้าสู่วงการเพลง แล้วก็ช่วยงานพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงมาตลอด ครับ ก็แต่งเพลงให้พี่จุ้ย พี่จุ้ยก็พาไปแต่งเพลงกับทุ่งแสงตะวัน มีพี่คนหนึ่งชื่อเดชนะอินลีก็เป็นโบรกเกอร์ เอาแซกไป ออกงานแล้วก็เจอกัน
ค่ะ
เขาเลยชักชวนเข้ามาสู่วงการอินดี้นี่ครับ เพลงโอ้ยเนาะของแซกชุมแพ ผมคิดขึ้นมาเองครับ จากการไปเที่ยวแล้วก็ได้แหละหน้าสื่อออนไลน์ Facebook เนี่ย โอ้ยวันนี้ รู้สึกมีความสุขได้เป็นโสด เป็นโสดดีจังอะไรเงี้ย เป็นเพลงผับบาร์ คอนเทนต์ก็คือเหมือนเพื่อนชวนกันไปเที่ยวนั่นแหละ แต่ว่า เฮ้ย คอนเซ็ปต์วันนี้คนโสดนะเว้ย แต่จริงเราไป อ้าว แฟนไม่ยอมให้มาคนเดียว เราก็ต้องบ้างโสดอยู่คนเดียว สรุปว่าเรา หันหลั่นล้าที่สุดในนั้น ก็เลยชื่อเพลงโอ้ยเนาะอะไรแบบโอ้ยเนาะอย่าอิจฉาเรานะ โอ้ยเนาะสู้ก็ได้มู่ก็ได้อะไร คือผมคาดหวังอยากจะทำงานศิลปะ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังระดับสูงขึ้นมาก็คือเปิดให้คนฟังนั่นแหละ เปิดใจเปิดตลาดฟังแนวนี้มากขึ้นด้วย ฝากเพลงว่างคักเนาะนะครับ ติดตามภักดี ลายไทยได้ทาง YouTube ลายไทย Official Channel นะครับ แล้วก็แฟนเพจ ลายไทยเรคคอร์ดครับ หรือ Facebook ส่วนตัวของภักดีก็พิมพ์เข้าไปได้เลยภาษาไทยภักดี ลายไทยครับผม
เรียกว่าเป็นลูกทุ่งแนวใหม่ที่ไม่ค่อยได้ฟังจากที่ไหน ใครที่ชอบฟังแนว soft ๆลองไปหาฟังดูนะคะ
โสดมาได้สักพักห่างความฮักได้จักหน่อย แผลหัวใจค่อยๆฟื้นโตจากฮักเก่า
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่
อยู่เมาะๆแม่ๆส่วนหมู่ไปกินเหล้า
แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
บ่คิดว่าสิเหงาย้อนฮักอีกจักเทื่อ
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่
โสดบ่ได้พอข่าวสาวก็ add เฟซมา
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
แชทมาเว้ามาจาหวานย่อยอ้อย
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย